สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋าพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ไปไหว้พระที่วัดท่าซุง ตกเย็นไปเดินเล่นที่ตอกโรงยา หาของกินอร่อยๆกันค่ะ ทริปนี้เอนั่งรถบขสจากหมอชิดมาลงที่บขสอุทัยธานี พอมาถึงรถสามล้อก็มาจอดรอรับอยู่แล้ว เพราะเอโทรจองไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ ที่แรกที่จะไปเมื่อถึงจังหวัดอุทัยธานีก็คือ วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุง ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางไม่นานจากบขส และตอนนี้ก็มาถึงวัดท่าซุงแล้วค่ะ เรามาถึงเที่ยงพอดี วิหารแก้วรอบบ่ายยังไม่เปิด เลยแวะมาไหว้พระฝั่งโบสถ์เก่าก่อน ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอุโบสถวัดท่าซุง เราต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหารหลวงพ่อใหญ่ค่ะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่เก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ และในวิหารนี้มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่หลายองค์ ส่วนมากจะปั้นเป็นพระพุทธรูปทรงสมัยอยุธยา เป็นเกศน้ำขนุนทั้งสิ้น ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นพระอุโบสถขนาดเล็ก เราเข้าไปข้างในกันค่ะ ซึ่งภายในจะประดิษฐานพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุเป็นจำนวนมาก และมีจิตรกรรมฝาผนังอันสวยสดงดงาม เป็นเรื่องราวพุทธประวัติซึ่งเขียนโดยช่างพื้นบ้านค่ะ หลังจากที่เอไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เอก็ไปให้อาหารปลาต่อเลยค่ะ เพราะวัดฝั่งนี้จะอยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง และปลาที่นี่ก็เยอะมาก แล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยค่ะ หลังจากที่เราให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งรถไปปราสาททองคำต่อเลยค่ะ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้ว ข้างหน้าของเอคือปราสาททองคำ สวยมากๆ และก็อลังการมากๆเลยค่ะ ซึ่งปราสาททองคำนี้ตกแต่งด้วยทองคำตระการตา มีความประณีตงดงาม โดยสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเสวยราชย์เป็นปีที่ห้าสิบซึ่งมีซุ้มพระยืนแปดศอก เป็นพระพุทธรูปปางลีลา ประดิษฐานบนยอดปราสาทงดงาม และปราสาททองคำมีทั้งหมดสามชั้นค่ะ มียอดทั้งหมดสามสิบเจ็ดยอด ซึ่งเป็นยอดเท่าๆกันสามสิบหกยอด ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ และยอดตรงกลาง เป็นยอดใหญ่หนึ่งยอด นับว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามมากจริงๆเลยค่ะ เดินเข้ามาบริเวณข้างในแล้ว โอ้โห สวยสดงดงามการตามมากๆเลยค่ะ นอกจากชั้นที่หนึ่งแล้วที่ปราสาททองคำแห่งนี้ ยังเปิดให้ชมบริเวณชั้นสองแล้วก็ชั้นสามอีกด้วยนะคะ โดยจะมีเวลาเปิดปิดด้วยค่ะ ก่อนจะขึ้นชั้นสองต้องมารับบัตรคิวที่ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วค่อยเดินขึ้นไปชั้นสอง ก่อนถึงบันไดต้องเอาบัตรคิวมาคืนก่อนนะคะ ขึ้นไปชั้นสองกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณชั้นสองแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่ามีพระพุทธรูปปางต่างๆมากมายประดิษฐานอยู่บนชั้นกระจกที่สวยงามค่ะ นอกจากบริเวณชั้นสองจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานแล้ว ทางด้านชั้นสามก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆวางเรียงรายสวยงามอยู่บนชั้นกระจกด้วยค่ะ และตอนนี้เอก็เดินออกมาจากปราสาททองคำแล้วค่ะ ดูเวลาแล้ววิหารแก้วยังไม่เปิดให้เข้ารอบบ่าย ก็เลยไปไหว้หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาต่อเลยค่ะ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท สูง สามสิบ ศอก และด้านหลังขององค์พระคือหอพระไตรปิฎก สูงขนาดตึก หก ชั้น และภายในยังมีเจดีย์พุทธานอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ไหว้ขอพรหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาแล้ว ตอนนี้วิหารแก้วก็เปิดให้เข้ารอบบ่ายแล้วค่ะ ไปกันค่ะ และตอนนี้เอก็เดินเข้ามาภายในวิหารแก้วแล้วค่ะ หูระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะ เอขอตัวไปไหว้สังขารหลวงพ่อฤาษีลิงดำก่อนนะคะ ส่วนด้านบนของวิหารจะประดับประดาด้วยช่อไฟระย้าขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ช่อ และจะประดับด้วยโมเสสสีขาวกระจกทั่ววิหารเลยค่ะ ทำให้มองเห็นภาพสะท้อนไม่มีที่สิ้นสุดเลย และเมื่อเราเดินเข้าไปข้างในจะพบกับพระพุทธชินราชองค์จำลองค่ะ สำหรับใครที่จะเข้ามาวิหารแก้ว ที่นี่เขาเปิดสองรอบนะคะ มีรอบเช้าเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ห้า และรอบบ่าย บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ออกจากวัดท่าซุงมาแล้ว เอก็มาแวะที่บ้านจงรักก่อนที่จะเข้าที่พักค่ะ บ้านจงรักเป็นร้านกาแฟกึ่งพิพิธภัณฑ์ มาร้อนๆแบบนี้ต้องเข้าไปหาอะไรเย็นๆดื่มกันซะหน่อยละค่ะ สไตล์การตกแต่งของร้านจะเป็นแบบโบราณ โดยการนำของสะสมมาตั้งโชว์ มีทั้งตุ๊กตาแล้วก็ของหายากค่ะ เช่น กระป๋องนม ผงซักฟอกบีสแบบกล่อง กระป๋องลูกอมฮอล และบริเวณชั้นสองของบ้านก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านคุณตาหลวงเพชรสงครามค่ะ เมื่อเอเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วจะเห็นเป็นห้องโถง ซึ่งจะมีของสะสมโบราณ เช่น ถ้วยชาม จานที่ใส่ไว้ในตู้ จักรเย็บผ้า เครื่องพิมพ์ดีดสมัยที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ และของเก่าแบบโบราณอย่างเตารีดถ่าน หนังสือแบบเรียนจินดามณี และถัดจากห้องโถงก็จะเป็นห้องนอน ที่มีโต๊ะเครื่องแป้งหูช้างอายุร่วมหนึ่งร้อยปี ซึ่งนับว่าหาดูยากแล้วในปัจจุบัน ออกจากบ้านจงรักเราก็เข้าที่พักเลยค่ะ วันนี้เอพักที่ Solarcell Walking Street Homestay เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ น่ารัก เหมือนเรามาเที่ยวบ้านญาติเลย เดินไปตลาดเช้าก็ไม่ไกล ยิ่งตลาดตอกโรงยาน่ะ ซอยถัดไปนี่เองค่ะ ห้องที่เอพักราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ที่นอนนอนสบาย มีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆ มีทีวี ตู้เย็น ห้องน้ำกว้าง มีเครื่องทำน้ำอุ่น เย็นนี้เจอกันที่ถนนคนเดินตอกโรงยาค่ะ ถนนคนเดินตอกโรงยาจะมีทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม มีของกินให้เลือกมากมายตามใจชอบ เอกำลังตามหาร้านขนมไทยอยู่ เขาบอกว่าขนมถ้วยฟูอร่อยมาก อ่ะนั่นไงเจอแล้วที่ร้านมีขนมไทยหลายอย่างมากๆเลย มีทั้งฝอยทอง ทองหยิบ แล้วก็ถ้วยฟู เอเดินต่อมาเรื่อยๆก็มาเจอกับพิพิธภัณฑ์โรงยาฝิ่น เข้าไปดูกันค่ะ
ถ่ายรูปได้นะคะ สงสัยอะไรตรงไหนสอบถามได้ค่ะ
ได้ค่ะ ภายในจะมีมัคคุเทศก์คอยต้อนรับ และให้ข้อมูลอธิบายให้เราฟังค่ะ
เคาน์เตอร์ขายฝิ่นในสมัยก่อนค่ะ
อ๋อ
ค่ะที่ที่เขาล้อมรั้วกรงเหล็กแล้วก็ทำสูงๆเพราะว่าเวลาคนขายเขามองอะค่ะเขาจะได้แบบว่ารู้ว่าใครเข้ามาบ้างเพราะในสมัยก่อนมันไม่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะเพื่ออาจจะมีการขโมยเกิดขึ้นได้ก็เลยต้องทำสูงๆแล้วก็มีอันนี้กั้นไว้
อื ม อืม เราออกมาจากพิพิธภัณฑ์โรงยาฝิ่นแล้วก็เดินไปหาของกินต่อเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ผ่านของกินมากมายหลายอย่าง มีทั้งหมูทอด สลัด แต่ที่เอตั้งใจจะมาซื้อคือหมูสะเต๊ะค่ะ นั่นไงเจอแล้วหมูสะเต๊ะ อยู่สุดทางเดินนี่เอง หมูสะเต๊ะไม้ละเจ็ดบาท จัดมาเลยจ้า สิบไม้ ได้หมูสะเต๊ะแล้วก็ไปหาของอย่างอื่นกินต่อค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ขนมเบื้องก็น่ากิน ซูชิก็มี เครื่องจักสานก็มีนะ แต่เอมาสะดุดตรงร้านซาลาเปาไส้ปลาแรดนี่ล่ะค่ะ ต้องลองซะแล้วเลยจัดมาหนึ่งลูก หลังจากเอได้ขนมถ้วยฟู หมูสะเต๊ะซาลาเปามาแล้ว เอก็เดินต่อไปจนมาเจอกับบ้านนกเขา ที่เขาจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อน มีตั้งแต่ภาพเก่าๆ ทีวี พัดลม เครื่องเล่นแผ่นเสียงสมัยโบราณ ตลาดคนเดินตอกลงยายังมีของให้น่าช็อปอีกเยอะเลยค่ะ เอขอตัวไปช็อปต่อนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋าพาเที่ยวด้วยนะคะ